เมื่อกี้เราเดินลงมาจากที่นี่นะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นทางแยกนะครับ ไปขวาก็จะไปบ้านดอกแดงบ้านแม่โถนะครับ ซ้ายมือก็จะไปทางบ้านแม่ลิดหลวงแม่ลิดน้อยนะครับ นี่เราขึ้นไปทางนี้ ขึ้นอีกดอยสุดท้ายแล้ว เจอลุงเขาช่วยแบกของให้ <laughs> พอดีเขาจะไปหาวัวนะครับ ก็เลยคุยกันตั้งนาน เขาเลยช่วยแบกของให้ส่วนหนึ่ง นี่เรากำลังขึ้นไป นี่คือดอยที่เราเพิ่งลงมาเมื่อกี้ ตอนนี้ขึ้น ลงเมื่อกี้นะครับ จะเป็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้นะครับ มอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ นี่เป็น ทางนี้เขาก็ขึ้นได้ ไม่รู้มาได้ยังไง เส้นทางนี้ เราก็เดินเขาจะตายอยู่แล้ว ตอนนี้เราข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ก็เหลืออีก คงไม่ไกล เราตามลุงไป ตามพัตตีไป นี่คือดอยตะมอระโจะที่เราเพิ่งจากมาเมื่อกี้นะครับ ไปต่อ ตามพัตตีไปหาวัว ในที่สุดเป้าหมายของเราอยู่ข้างหน้านี้แล้วนะครับ นี่เราตามพัตตีไป ตอนนี้เราเข้าร่ม เข้าที่ร่มตรงนี้บรรยากาศดี
โอ้ยอยู่ฝั่งนี้ตัดไล่นี่
เดี๋ยวเป้าหมายของเราเหลืออีกแค่นิดเดียว ทางมันรกมากนะครับ ป้าตีก็เลยถางทางให้นิดหน่อย ป้าตีจะขึ้นไปส่งถึงที่นะครับ ไปหาวัวด้วย ตอนนี้เหลือม่อนสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะขึ้น ขึ้นสุดม่อนนี้ก็จบแล้วนะครับ น่าจะพักข้างบนสักคืน ป้าตีช่วยแบกของจนถึงที่นะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาจะถึงแล้วนะครับ นิดเดียว ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ นี่คือดอยที่เราขึ้นมาถึง บรรยากาศโดยรอบนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับ บรรยากาศยามเย็นที่ดอยนี้นะครับ ดอยแม่โถนะครับ ดอย 360 ดอยแม่โถนะครับ ช่วงยามเย็นบรรยากาศก็เริ่มดีมากนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตอนนี้บรรยากาศเริ่มดีแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากๆ นะครับ ช่วงตอนเย็นนี่ จะเริ่มจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้าพระอาทิตย์ลับฟ้าแล้วก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ สวยงามมากนะครับ ตอนนี้เริ่มจะเห็นชัดขึ้นแล้วนะครับ พระอาทิตย์ตก เริ่มจะมองเห็น เขาเห็น เขาชัดเจนขึ้นนะครับ ครับตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ พระอาทิตย์ตกไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ให้ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ เป็น ทะเลภูเขานะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับ ครับตอนนี้พระอาทิตย์ ลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ก็สามารถมองเห็นดอย ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ข้างบนดอยนี่บรรยากาศดีมากนะครับ ให้มองได้รอบทิศนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ